สวัสดีค่ะเมจิค่ะ
เนี่ยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทนโจโคนิจิวะอี
เทนโจโคนิจิวะ อีพีห้าค่ะพบกับเราสองคนเป็นประจำทุกเดือนนะคะ
พีห้าค่ะ
รู้เลยใช่ไหมว่าวันนี้เราจะมีอะไรดีๆมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้ว
ถูกต้องนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ต้องติดตามชมว่าเราจะมีอะไรเนี่ยมาแนะนำท่านผู้ชม แล้วก็เป็นประจำอีกเช่นเคย แล้วก็มี gift voucher ทานฟรีกรุบกริบกล้อมแกล้มจากเทนโจ
กองแกรม
เออ ถ้าไม่อยากพลาดก็ต้องติดตามชมจบคลิปนะคะ
แจกเก่งนะคะเนี่ยแจกทุกเดือนเลย ถ้างั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปในร้านกันเลยไหมคะ
อ่ะ รออะไร ไปกันเลยค่ะ
เร็วมาเร็วมาเร็ว อุ้ยที่นี่ที่ไหนอะพี่เมย์น้องไม่คุ้นสาขานี้เลยอะ
น้องจะคุ้นได้ยังไงก่อน เห็นหรือเปล่าวันนี้ที่พี่นัดทีมเสื้อขาวเพราะอะไร เพราะวันนี้เราขึ้นบ้านใหม่
เพราะ ขึ้นบ้านใหม่
โอ้กับสาขาใหม่
เสื้อขาวกับขึ้นบ้านใหม่ก็ได้
ใช่ขึ้นบ้านใหม่
โอเค
กับสาขาใหม่ล่าสุดสดใสวิบวับเลยนะคะ กับที่นี่คือสาขาคริสตัลราชพฤกษ์ค่ะ เพิ่งเปิดบริการมาได้หนึ่งเดือนเท่านั้นก็คือเพิ่งเปิดวันที่ สิบสี่ กันยาที่ผ่านมา ตอนนี้ก็คือ สิบห้า สาขาแล้วเด้อ
สิบห้าสาขาแล้วนะคะ นอกจากแจกเก่งแล้วยังเปิดเก่งอีกต่างหาก
สูตร
เพื่อนๆชาวราชพฤกษ์อย่าลืมแวะมาทานเทนโจกันนะคะ
อ่าแล้วก็เกิดเรื่องสาขาใหม่มาแล้ว เอ๊ะว่าแต่แพ็กเกจของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะนักเนี่ยทวนสิ
แล้วเรานะคะก็จะเป็นเหมือนเดิมคือพรีเมียม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกแพลตินัม แปดร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวก และแพทริก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกค่ะ
ค่ะ
ไหนพี่เมย์วันนี้มีเมนูใหม่อะไรมาแนะนำน้องอีกหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้นะคะเมนูพิเศษของเราเนี่ยก็จะเป็น เมนูพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นเลยค่ะ ได้แก่ชุด Special Truffle Shot ค่ะ ก็คือถ้าไม่ใช่สมาชิกก็จะไม่สามารถสั่งได้อดเด้อ
เฉพาะสมาชิกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าอยากรู้ว่าเด็ดแค่ไหนไปดู insert กันเลยค่ะ
สำหรับเมนูพิเศษ เฉพาะสมาชิกของทางเทนโจ ประกอบไปด้วย Truffle Shot สามสไตล์สุดหรู ประจำแต่ละแพ็กเกจ ท็อปปิ้งด้วยวัตถุดิบสุดพรีเมียม ราดด้วยทรัฟเฟิลหอมๆ อย่างแรกคือแซลมอน Truffle Shot สำหรับแพ็กเกจพรีเมียม อย่างที่ สอง คือกุ้งหวาน Truffle Shot สำหรับแพ็กเกจแพลตินัม และอย่างสุดท้ายคือโอโทโร่ฟัวกรา Truffle Shot สำหรับแพ็กเกจ Prestige โดยทั้ง สาม เมนูสามารถสั่งได้ไม่อั้น แพ็กเกจที่ราคาสูงกว่า สามารถสั่งของที่ราคาต่ำกว่าได้
พี่เมย์เมนู Truffle Shot น่ากินมาก ถ้าน้องอยากทานเมนูแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ง่ายๆเลยนะคะ น้องก็ต้องเป็นสมาชิกของ Ten Group ก่อนค่ะ ซึ่งนอกจากจะสามารถสั่งเมนูพิเศษแบบนี้ได้แล้วอ่ะก็จะได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย สามารถสมัครที่เทนโจแล้วก็ทาเดมะทุกสาขาเลยนะ บัตรราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีอายุการใช้งาน หนึ่ง ปี
อืมแล้วนอกจากจะได้เมนูพิเศษแบบนี้ยังจะมีสิทธิพิเศษอะไรให้สมาชิกอีกไหมคะ
อืม ก็พอสมาชิกสมัครปุ๊บนะคะ เป็นสมาชิกปั๊บสามารถใช้เป็นส่วนลดค่าอาหารได้เลยทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นในเดือนเกิดเนี่ยสามารถใช้ top up ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือหือคุ้มไม่ไหวแต่น้องว่าแค่นี้ยังไม่พอนะ
เออ จริง
น้องได้ยินมาว่าเขาสามารถสะสมแต้มอัปเกรดบัตรได้ด้วย
จริงเหรอ อะไรยังไงไหนว่า
ใช่ ปกติแล้วลูกค้ามาทาน ห้าร้อย บาท ทุกๆ ห้าร้อย บาทนะคะ
อ่า
จะได้แต้มหนึ่งแต้ม แล้วถ้าเกิดสะสมครบ เจ็ดสิบ แต้มจะได้อัปเกรดจาก Silver เป็น Gold ทันทีเลย
อุ๊ยจริงเหรอ อัปเกรดก็ได้ได้ข่าวว่าได้ต่ออายุอีกหนึ่งปีด้วยใช่ไหมเออแล้วทีเนี้ยอยากรู้ว่า
ใช่อัปเกรดได้ อืม
Gold กับ Silver ต่างกันยังไงเหรอ
ก็คือ Silver นะคะ ปกติจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้าเกิดอัปเกรดเป็น
อ่า
Gold เราจะได้เพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ top up กับในเดือนเกิดอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยพี่เมย์
โอ้พระเจ้าเยอะมากนะคะ ก็คือพอสมัครมาตอนแรกเนี่ย
อือหือ
ลูกค้าจะเป็นสมาชิก Silver ก่อน พออัปเกรดคะแนนเหมือนสะสมแต้มเก็บเวลเกมครบ เจ็ดสิบ แต้ม อัปเดตเป็น Gold เพื่อให้ได้ส่วนลด่เพิ่มขึ้นอย่างนั้น่
ใช ใช
อ่าแล้วที่สำคัญนะคะ สมัยเนี้ย คือเคยหรือเปล่าที่แบบว่าไปร้านอาหารแล้วแบบเออลืมบัตรลืมอะไรเงี้ยกระเป๋าตุง
ลืมบัตร ไม่ได้พกบัตรสมาชิกมา
จนไม่เกิดปัญหาขึ้น ไม่เกิดปัญหานั้นขึ้นกับสมาชิกของเรา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามี
เรามีแอปพลิเคชันแล้วค่ะแอปพลิเคชัน
ใช
Ten Group นะคะ
่ ใช้ได้ทั้งเทนโจแล้วก็ทาเรมะเลยนะคะ คือสมัครหนึ่งบาทอะใช้ได้สองล้าน อยากกินปิ้งย่างอยากกินชาบูลดได้หมดบ้าไปแล้วโอ้
อืมคุ้มมากพี่เมย์แค่ร้อยเก้าเก้าได้ทั้งส่วนลดทั้งเมนูพิเศษ
จริง
แล้วก็ยังสะสมแต้มอัปเกรดบัตรได้ด้วย
เออ
สุดยอดคุ้มมาก
สุด อืม
พูดมาขนาดนี้แล้วน้องหิวแล้วพี่เมย์ขอกินเลยได้ไหม
น้องก็คือไม่เข็ดไม่หลับไม่จำ
ก็คือจะกินอย่างเดียว
ไม่ได้เลย ไม่ได้ยินเสียงกระซิบหรอ เนี่ยได้ยินเสียงกระซิบไหมพี่เสือกระซิบมาแล้วว่าแบบภารกิจต้องมา
อืมหิวแล้ว โอเคโอเค
อะไรนะพี่เสือ
ได้ได้
โอเคเอาไปไปภารกิจมาค่ะมาค่ะ
โอเคค่ะ หิวแล้วอะไรมาก็มาเลยค่ะ
มาเลยจ้า
สู้ๆ
ภารกิจพี่เสือเทนโจวันนี้คือจัดจานให้เหมือนในรูปตัวอย่าง โดยใช้วัตถุดิบจากเมนูอาหารบนโต๊ะ คนหนึ่งมองภาพและบรรยายให้อีกคนฟังว่าวางอย่างไร หากทำภารกิจสำเร็จก็สามารถนำ voucher มาแจกท่านผู้ชมได้
ขอบพระคุณค่ะ เอามา อย่างแรก เอาเอาน้องสีส้มขวาสุด โปะลงไปสักที่ให้มันสวยงามอ่ะ
อืม
เออ โปะน้องลงไป
โปะเข้าไปตรงไหน
แล้วก็น้องสีขาวตรงนั้นน่ะ น้อง น้องปลาสีขาวๆตรงนั้นอ่า
ทำไมง่ายจังอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
อาจจะ
เออ เออ วางต่อกัน เอออุ๊ย
วิ
เดี๋ยวนี้เก่ง
สวยสวยสวยแล้ว อ่ะต่อต่อ
เอาน้องสีส้มอ่ะ มาอีกแต่ว่าไม่ได้วางข้างสีส้ม ให้วางข้างๆสีขาว เออ หอยเชลล์หอยเชลล์หอยเชลล์อยู่ไหน น้อง อุ๊ย เผลอพูดไม่เป็นไร อนุโลม
พูดไปแล้วอ่ะ ได้เหรอ
พี่เสือไม่ได้ยิน
อ๋อ นี่แค่
พี่เสือบอกไม่ได้ยินเออเอาไปเอาไปนะเอาไปสองชิ้นเลยนั่นน่ะ
สองชิ้นเหรอ
สองชิ้น
ไม่มี
ก็ภาพมาแต่ด้านหน้าเราก็ทำแต่ด้านหน้าป้าเขาก็ไม่เห็นหรอกว่าเราอะด้านหลังเราไม่รู้เป็นอะไรเออเออกุ้งกุ้งกุ้ง
พอยังพอยัง
แปะ แปะน้องเข้าไป ยา
อันนี้ก็คือน่ากินกว่าตัวอย่าง
เออแล้วก็อ่าโรยนี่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 ในช็อตเนี่ยโรยโรยสีส้มๆในช็อตข้างๆพี่เนี่ยเออโรยโรยน้องให้แบบเป็นเป็นศิลปะเลยอ่ะให้เป็นศิลปะ
อ๋อยากจัง
โรย
เลย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อจะเป็นฝีมือของน้องเนี่ย
อย่างวะ
ภูมิใจในตัวน้อง พระเจ้าเหมือน เหมือนไม่ไหวแล้วอุ้ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เหมือนไหม
เอพรีเมียมปะล่ะ
เย้ เราทำสำเร็จกันอีกแล้วนะคะพี่เมย์
เก่งไม่ไหวสุดปัง
เก่งไม่ไหว พี่เมย์เอา voucher มาแจกท่านผู้ชมเลยค่ะว่าแต่วันนี้เราแจกกันยังไงดีคะ
เออ ง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่ท่านผู้ชมค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะต้องเปิดสาธารณะเพราะเราอ่ะจะไปส่องเออพร้อมแท็กเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็ทายว่าคลิปนี้มีพี่เสือเทนโจอ่ะจำได้หรือเปล่าคลิปที่แล้ว
เราส่องได้ พี่เสือเทนโจมาอีกแล้วเหรอ
เออหน้าตาอย่างนั้นหลายๆตัวไม่รู้ว่าโผล่มากี่ครั้งเออต้องทายว่าโผล่มาทั้งหมดอ่ะกี่ครั้งแล้วก็ยังไม่จบท่านผู้ชมเนี่ยต้องโพสต์ภาพที่ตัวเองอ่ะถ่ายในร้านเทนโจอาจจะติดตัวเองหรือว่าไม่ติดก็ได้อาจจะเป็นอาหารที่ชอบ
เมนูที่ชอบ
อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็บรรยายว่าทำไมถึงเลือกภาพนั้น
อือหือ
ทางเราทางทีมงานเนี่ยก็จะคัดว่าภาพไหนถูกใจบรรยายไหนถูกใจทั้งหมดสามรางวัลนะคะเพื่อแจก gift voucher ค่ะหนึ่งรางวัลได้สองที่นั่งมูลค่ากว่า สามพัน บาท
โอ้
สุดปัง
ภารกิจตาเหี่ยวกลับมาอีกแล้วนะคะนับกัน่ดีๆนะคะ
เออ ใช เออเราต้องเชื่อมั่นท่านผู้ชมของเราอะตาดีเวอร์ดีไม่ไหวอย่าลืมมาเล่น
คราวที่แล้วก็คือเจาะกันทุกจุด
ใช่ก็เห็นแบบตอบถูกกันรัวๆอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะท่านไหนที่อยากจะทานอาหารพิเศษพิเศษเมนูพรีเมียมแบบเราเนี่ยก็เชิญได้ที่เทนโจทั้งสิบห้าสาขาเลยนะคะอย่าลืมมาสมัครบัตรสมาชิกกันเยอะๆนะคุ้มมากอืม
ใช่ อย่าลืมมาเล่นกันนะคะ อือหือสำหรับวันนี้นะคะเนี่ยกับพี่เมจิก็ขอตัวไปจัดการอาหารข้างหน้านี้ก่อน ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนไม่อยากพลาดเมนูโปรโมชั่นและกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามพวกเราที่รายการ Tenjo Konnichiwa ทาง Facebook Fanpage และ YouTube ของ Tenjo เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ไปก่อนค่ะเออแอบบอกนะแอบบอกนะคราวหน้าอ่ะ
ไปไหน
จะพาไปร้านไหนไม่รู้
ร้านไหนไม่ใช่เทนโจเหรอ
ไม่รู้ไม่ชัวร์ต้องติดตามอย่าลืมติดตามนะบ๊ายบาย
อืม ติดตามนะคะบ๊ายบาย